เราเชื่อนะคะว่าการที่มีผิวสวยดุดย้อนการเวลาสมดุลด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพการเงินที่มั่นคงและได้ใช้ชีวิตอิสระกับคนที่คุณรักนั้นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตที่เกิดขึ้นกับคุณได้ค่ะในปีพศ2551นะคะลิฟ์เพียวได้ก่อตั้งขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยมิสเตอร์แดกินจองร่วมกับนักลงทุนรายใหญ่อย่างมิสเตอร์ฟิวไนท และมิสเตอร์ไคชิงเทาในฐานะเพื่อนคู่คิดทางธุรกิจที่ต้องการสร้างอิสรภาพในการใช้ชีวิตให้กับผู้คนนับล้านทั่วโลกเลยนะคะจะได้มีพื้นที่ไว้แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันทั้งด้านสุขภาพความงามและการเงินที่มั่นคงค่ะโดยลิฟ์เพียวมีผลิตภัณฑ์ชั้นนำคุณภาพระดับสากลและกระจายสู่ตลาดโลกได้แก่ผลิตภัณฑ์บำรุงและฟื้นฟูผิวพรรณเพื่อการย้อนวัย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างผลิตภัณฑ์ดูแลฟื้นฟูเส้นผมและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะต่อมาในปีพศ .2562 นะคะลิฟ p เพียวได้เข้ามาก่อตั้งที่ประเทศไทยโดยได้เล็งเห็นแล้วว่าประเทศไทยคือประตูสู่อินโดจีนที่มีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าในอาเซียน ภายใต้การบริหารงานอย่างมืออาชีพของมิสเตอร์เจมส์อีวสันที่มีวิสัยทัศน์รวมทั้งประสบการณ์ด้านการบริหารในองค์กรระดับโลกมาแล้วกว่า25ปีใน40ประเทศซึ่งก็การันตีความสำเร็จด้วยการนำพาสตาร์ทอัพนานาชาติไปสู่ยอดขายต่อปีกว่า950ล้านเหรียญสหรัฐเลยล่ะค่ะลิฟเพ e ยวประเทศไทยเรามีผลิตภัณฑ์ดูแลปลนิบัติผิวของคุณอย่างครบครัน ซึ่งก็มุ่งเน้นที่การแก้ปัญหาผิวพรรณที่ตอบโจทย์และเห็นการเปลี่ยนแปลงได้แก่เซนเซียมิร์เคิลแปะท่าแอมพัวร์เซนเซียมิร์เคิลแปะท่าพิลิ่งเจลเซนเซียมิร์เคิลแปะท่าวอลลุมมิสเซนเซียเพียวไบรท์เซนเซียเพียวเดลี่ไลท์เพียวครีมเพียวโทนเนอร์เพียวโฟมคลินเซอร์เพียวอิมเมลชั่นคลินส์ชาวาเจลโกลโลชั่นลัสเตอร์แชมพู เพียวบลิสโคเพลสคอรโกนัตออยเครื่องพ่นไอแพดไท i แอร์คราวและเดลี่กรีนคอฟฟี่ลิฟเพียวนะคะมุ่งเน้นผลิตสินค้าที่มีคุณภาพซึ่งเราก็ใช้ส่วนผสมทางธรรมชาติและเทคโนโลยีที่ทันสมัยร่วมกับฐานการผลิตจากพันธมิตรที่มีชื่อเสียงค่ะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและเกาหลีใต้เพื่อให้ผู้ร่วมธุรกิจทุกท่านได้มีโอกาสเติบโต,ตอย่างต่อเนื่อง Sawikup so, Thailand. My name is James Watson and I'm the president of Live Pure for Southeast Asia. You know, a lot of you have come to us with questions about our company and about who we are. And I'd like to answer a few of those for you right now. The first question people have is: who is Live Pure? What is Live Pure? What are we all about? Well, we're about three things primarily. We're about opportunity for those that want to improve their lives. We're about success and prosperity if you want more financial freedom in your life. And we're about health, where our products deliver results. You will look better and you will feel better. That's, in essence, who we are. The second question that many people have is what is your vision for this year and the future? Well, it's very simple. We're going to expand. We're going to deliver whole health and the pure mission to many other countries, including this year, Laos and Cambodia. You know, those people are waiting for our products and waiting for our opportunity. And I can tell you right now, we're going in. So get ready, and Thailand will always remain our hub. It will be our center point. So it's a great opportunity for Thai people to join us who have friends and family in those other markets. Another question people ask is what do we want to deliver? We deliver whole health. If you want to look better, if you want to feel better with quality products, you join us. You will feel instant results and you will also look at yourself in a whole different way. The final thing that people want to know is how do we join? Very simple. Contact our staff, contact a Pure representative, and we will show you how to improve your lives. If you have no experience, we'll teach you. If you have a lot of experience but really might not be happy with your current situation, we'll also teach you and bring you into our family. Because Live Pure is a family. We embrace you, we want you to succeed, and we are here to serve you. So smile. Get ready for great ready life ahead and come join Live Pure for a and join ถ้าเป้าหมายของคุณคือการใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ LiV เ p ียวพร้อมช่วยสารฝันเป้าหมายของคุณให้เป็นจริงได้ด้วยทีมบริหารและบุคลากรมืออาชีพแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ